ผมเป็นยังลูก
ผมเป็นคนดี ผมเป็นคนเก่ง ผมทำได้ ผมมันสุดยอด เย็ดเย็ดเย็ด
ยังไงต่อพูดต่อ อย่างนี้บอกต่อกันลูก
กตัญญูคือรู้คุณกตเวทิตาคือตอบแทนคุณกตัญญูกตเวทิตาคือเครื่องหมายของคนดี
ศีล
ศีล
อู้มันนักแน่นนะกะมันแข็งแรงอะมันมีพลังนะกะ อ่ะ ศีลแปลว่าอะไร
ศีล แปลว่า
ตั้งใจรู้ดีค่ะลูก อ่ะโอ้กะ
อันดาหมามาทองตัว
บ่เป็นอย่างน้องก็ท่องคนเดียวก่อนก็ได้เดี๋ยวน้องดาก็ท่องใหม่ ก็ห้องน้องดามาก่อน ดาน้องดามาท่องกับพี่ดินก็เร็ว ดาเจ้า ครับ
พร้อมแล้วครับ
อ้าวเริ่มได้ครับ เริ่มได้เจ้า หนูผม
หนูเป็นคนดี ผมเป็นคนเก่ง ผมทำได้ ผมมันสุดยอด Yes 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 ศีลมี ศีลแปลว่าปกติ ถ้าทำผิดศีลแปลว่าไม่ปกติ ศีลมีห้าข้อ ข้อที่หนึ่งเว้นจากการฆ่าสัตว์ศีลข้อที่สองเว้นจากการลักทรัพย์ศีลข้อที่สามเว้นจากการประพฤติผิดในกามศีลข้อที่สี่เว้นจากการพูดเท็จศีลข้อที่ห้าเว้นจากการสา ฮะ เว้นจากการดื่มสุราเมรัย
ไปอีก ตัญญู กตัญญูไงลูก เอ้า กตัญญูไง
กตัญญูคือรู้คุณกตเวทิตาคือตอบแทนคุณกตัญญูกตเวทิตาคือเครื่องหมายของคนดี
เครื่องหมายไม่ใช่เขี้ยง <laughs> ยิ่งอะไร
เครื่องหมาย
ยิ่งอะไรลูก ยิ่งอะไรอย่างป้า
ข้อที่หนึ่งเว้นจากการลักทรัพย์ข้อที่สามเว้นจากการประพฤติผิดในกามข้อที่สี่เว้นจากการพูดเท็จข้อที่ห้าเว้นจากการประพฤติผิดในกาม
ยิ่งหวง ยิ่งหวง
ยิ่งห่วงยิ่งให้ยิ่งแบ่งยิ่งเพิ่ม ยิ่งให้ก็ยิ่งได้
เกิดในที่
เกิดในที่ที่ดีนั้นดี ฮะ
น้องดาหันหน้ามาดีๆสิลูกนางอุ้ยดี
ที่ที่ดีนั้นดีนะเกิดในที่
หันหน้ามาหาเจ้านี่
ที่แย่ก็ดีได้เกิดที่ไหน ก็ดีได้
ถ้าไฟดี
ใช่ ข้ามไปแล้ว
เกิดที่ไหนก็
ที่ดีแล้วแย่มีตกไฟไปไหนอ่ะ
ดีได้
หายไปไหนอ่ะเกิดที่
อัน
ดีแล้วแย่มีตกไฟอ่ะ
เอาทองไม้เลยทองดีๆเลยตั้งใจทองดีๆเลยเอาไม้เลย
เกิดในที่ที่ดี
อ่ะ
นั้นดีแน่เกิดในที่ที่แย่ก็ดีได้ เกิดที่ไหน
เกิดในที่ที่ดีแล้วแย่มีตกไฟ
ดีแล้วแย่มีถมไป เกิดที่ไหนก็ดีได้ถ้าใฝ่ดี
ไฟดี แย่ แต่ว อ่ะ
เป็นคนดีเป็นคนเก่ง
เป็นคนดีเป็นคนเก่งเป็นคนเก่งนั่นอะไร
บัว เป็นคนเก่งนั้นก็ดีถ้าเป็นคนที่รัก
ไม่ใช่ เป็นคนเก่งนั้นสำคัญแต่เป็นคนดีแล้วสำคัญกว่า
ก็เป็นคนเก่ง
เป็นคนเก่งนั้น
คนดี สำคัญ เป็นคนดีนั้นสำคัญโอ้ยปีดีมันเองน้องอ่ะ
ดี ดี
เอาอุ้ยนี้กับลูกไปดินอุ้ยกับน้องกันกะ ยังเป็นยัง ตะเกีย
เพื่อจะ
ผมบอกครูไป
อ้าว
ไปเขานี่
เอ้าเออ
เริ่ม
เออ
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกไปดิน
ไอรีบจับอานามาแล้ว
อะไรเอ่ย
หมวก
ใครจะเป็นผู้ชนะ
ตีคุดอ่ะตีคุดตีคุดอ่ะอันที่มาเอาวิคุดใส่
อ๋อติ๊กตักสะติ๊กตักไง
อันอย่างวะ
ไป
เฮ้อบ่ไข่แดงเลย
ยังวะ
ไข่อะไรอ่ะไข่
อ้าว
ทำไมไข่นั่นอ่ะ
เอา
เอานางดีๆหันหน้ามาดีๆเอานางดีๆกับลูก
เดี๋ยวยังพร้อมยังมา เร็วจะดูว่าใครได้กี่คู่ ก่อนนอน
หนึ่งสองสามอ่ะ
เอิม หมาตัวอ้วนๆสีแดงออก
ป่าปักเป้า
ปากปักเป้าอ่ะ
ถูกต้องป้าป้าเป้า ไปเลย อย่างครับ
มาน้ำอ๋อ
โอเค ถูกต้อง เอาไข่ได้กี่กูแล้วนับตัวถ้าอู้พร้อมกันก็เสมอกัน
อืมอืม
ติ๊กตอกติ๊กตอก
อืม
นะครับ
อืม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 
อย่างเจ้า
รองเท้า
โอเคถูกต้อง ได้หรือเปล่า อ๋อถูกต้องรองเท้าสีส้ม รองเท้าแตะ มันก็
ใช่เจ้า
รวมถึงสามใบแล้ว
พี่โย
<laughs> เอาใหม่มาติดกัน
ตีตัด อ่ะ
เนี่ยค่ะ
เออ
ช่วยกันช่วยกัน
มันไม่ เออ
ติ๊กตอกติ๊กตอก เวลาจะหมดแล้วนะ
คืออะไรอ่ะอ๋อว้าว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 
ใช่ถูกต้อง
อะไร
แม่นบอก
เออ ฮะ
<laughs>
ได้
อันที่มันปักตีนน่ะอันที่มันเป็นอันนั้นน่ะ
ไอ้อย่างครับปักตีน
อันที่มันเป็นอันวงกลมอ่ะ
เม่นเม่น จะปักเม่นวะ เม่นนะลูก
ไหน
สีแดงๆเป็นหนามด้วยนะ
ไหน
เม่นด้วย
นี่
เม่นเม่นนะ
หอยเม่น
อืม เม่น
ยินบอกว่าอะไรที่มันปักตีน
<laughs> เนี่ยเขาอีกปักตีนอย่างลูก หนามเลยไอ้อย่างไอ้อย่าง ติ๊กตอกติ๊กตอกจะหมดเวลาแล้วนะ
ทำไม บิกินี่
ถูกต้อง ติ๊ก
บินได้เสียง
ติ๊กตอกติ๊กตอก
ว้าวว้าว
อ่าถูกต้อง เอาเบาสองรอบแล้วฮะ
ว่าต่อไปนี้
<laughs> เอา <laughs> อืม ไอ้ยังเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอก
อ๋อแก้วน้ำผลไม้น้ำผลไม้
ถูกต้อง
ที่มันเป็นมะนาวปักอะ
เออน้ำผลไม้แก้วน้ำน้ำผลไม้มาได้
ตัวอู้แก้วน้ำ
อืมแก้วน้ำและน้ำผลไม้แล้วอ่ะ
อืม
ติ๊กตอกติ๊กตอก
อืม
อืม
บัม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  เฮ้ยอย่าสั่นอย่าสั่น สีเหลืองอ่ะ ตัวน้อยๆอ่ะ
ไอ้หยังล่ะตัวน้อย
มะนาวเออมันอันตะเกีย มันตะเกีย
ไอ้หยังล่ะ
ตาที่มันส้มปักอ่ะ
ไอ้หยังฮึกปักอ่ะ โอ้แม่น
ที่พี่ดินอู้ตะเกีย
อันบัดใจ คนละอันกัน
น้ำผลไม้ เออน้องอู้แล้วอ่ะ
ก็ต้องบอกว่าน้ำผลไม้กับแก้วกับอู้มันถูกกว่ามันคืออย่างกับอันที่มันแกกี้กับถูกแล้วแต่ว่าต้องเลือกชื่อมันตัวเอง อ่ะ
สีตา ตา
สี
มันมีตา
ถูกต้อง ตา
สีน้ำเงินที่มันมีตา
อ่ะ อย่างหันชัด
น้องกองน้องสีฟ้ากับสีขาวอ่ะ
เออกองโน้มมาได้ ถูกต้อง
เนี่ย
ซึ่ง อย่าง
ยาสเก็ตบอร์ด ตัวอู้ตาม
เป็นยังมาเป็นยังลูก
เอ๊ะใส่หูคนอื่นเนาะ
เป็นยังลูกเป็นยังเสียงมัน ขอโทษพี่ดินเนี่ย เป็นยังนะลูก น้อยเดียวไปได้ลูกเป็นยังเรา
ไม่เป็นไรหรอก
ช่วยกันอู้ช่วยกันหาเอามาเอาน้องดามา
เอามา
เป็นยังลูก เอา
หมวกสีเหลือง
อะ อ๋อหมวก
หมวกสีเหลือง
ถูกต้อง อันนี้หันชัดอยู่แหละ
หันชาติมา ไม้กางเขน
นะ
ไม้อะไรที่มันมีไฟอยู่บนน่ะ
ไม่ขัดเปิดเออไม่เหรอ
ไหน เอาอะไรที่ว่าปักเป็นของเฟืองไง
ครอบเปิดไม่ครอบเฟิง
หรือว่าไปต่อแบบตั้งไว้แถวเต็นท์ก็ได้
ไม่ครอบเฟิงครอบเฟิง
เขาเปิด
อ่ะ อย่างเนาะ
ร่ม
เริ่มอือหือที่เริ่มนี่ชัดนะ <laughs> อ่ะน้องดาวแล้วเจอไปดินด้วยแล้วแล้ว อู้พร้อมกันก็ได้ลูกเลยเนาะ เอานอเร็วเร็ว
ปลาหมึกหมึกช็อต
ปลาหมึก ต้อง น้องน้ำไปไหน
ปู
ถูกต้อง มันเห็นชัดแหละ <laughs>
จริงก็ให้น้องเล่นด้วยสิเถิบมาใกล้ๆกันสิ ดินบอกอันดามา
อ่ะน้องดาเห็นก็น้องดาเอ้ยช่วยกันลูก
เร็วดิอยู่ด้วยกันก็เล่นด้วยกันสิ
ช่วยกันท้ายนะลูก อ่ะน้องดามา
อันดามาเร็ว
ไปช่วยไปดิน
มาต่อเร็ว
อู้พร้อมกันก็ได้เราเป็นอย่างละ
ฟองสมบูรณ์
อ่าถูกต้อง ก็อู้ช่วยไปดินก็ได้ว่าเป็นอย่างนะลูกอู้ด้วยกันนะพร้อมกันก็ได้เป็นอย่างนะอ่ะ พอมันเห็นพร้อมกันก็อู้เอ้ยพร้อมกันนะก็ได้ครับ น้องดาเจ้า
ปูเหมือนเดิม
ฮะ อย่างก็ครับ
ปูเหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมครับโอเคครับ โอเคต้องเป็นแบบนี้นะ
เดี๋ยวเรียนที่ตรงกล้องหน่อย
อ่ะน้องดาเจ้าอย่างน้องดาเอ้ย น้องดา อย่างเจ้าเร็วเร็วจะไปดินก่อนเร็วเร็ว
ป่าเป้า
โอ้พร้อมไปดินก็ได้ปลาปักเป้าอย่าลูก
ป่าปักเป้า
ปากปักเป้าครับผม อ่ะน้องดาเจ้า
ดามานั่งหน้ากล้องเลยมา เร็วนั่งกับพี่ดินเนี่ย
นกหาง
เติบมา
หน่วยงานนะ
สีขาวอ่ะ
นั่งข้างพี่ดินเนี่ย
หันอยู่หันอยู่อ่ะน้องดาอ่ะ
เออมาดินก็ให้น้องเขาเล่นด้วย
อย่างนี้นะแบบนั้นอย่าลงมาเอาลูกมันน่าฮักนะ
เออ
นกหาง
มีน้ำใจเล่นด้วยกันไม่เป็นไร
ที่มันเป็นอันสีขาว
อะไรอย่างก็
นกหางที่มันเป็นอันสีขาวๆอ่ะ
อ๋อนก เป็ดอยากเนี่ย นกก็ได้เป็ดก็ได้แล้วแต่เรียกอ่ะ
อืม
<laughs> อ่ะน้องดาเจ้าน้องดาเร็ว พี่ดิดเอามือออกกับลูกน้องดาพอตัวอ่ะ
โลมา
อย่างก็
เออหวานหวาน
ปลาโรมาถูกต้องอ่ะน้องดาเร็ว ดาเจ้า อย่างเอ่ย อู้พร้อมกันก็ได้ลูก
นางเงือกหัวปุ๊
น้องเงือกถูกต้อง เอาไปดีที่น้องดาทายด้วย น้องดาทายถูกก็
โอ้โห
อะอย่างน้องดาเจอไปดีเร็วอะอย่างลูก
อ่านแล้วอ่านแล้ว
น้องดาอ้วงน้องดาอย่างลูก
เหลือง
หมวกเหลืองถูกต้อง น้องดา หนึ่งสองสามน้องดาเจ้ามามาช่วยไปดีกันเลย
จิงจ้า
อย่างก็
จิงจ้า
อย่างอ่ะมันเองที่อะอย่างก็
จิงจ้านะ
อย่างกิงก้า ฮะอะอย่างกิงก้า
อันสีเขียวเขียวแน่จิงจ้าแน่
อาจิงจ้า
จ้าเกน่าแน่
เป๊ เป๊เป๊
เปน้อง
เออเป๊นอน จิงจ้า <laughs> แม่ก็นึกมาออกเนาะอ๋อ อย่างเจ้าน้องดาพี่ดี ติ๊กตอกติ๊กตอก
ไปนอน ครีมกันแดด
ฮะ แป้งเออกินกันแดดก็ได้ ต้อง อ่ะน้องดา เห็นชัดแล้วอ่ะเอาไว้ใกล้อ่ะ มาเอาลูกง่ายดี
อืม
มาเป็นยัง ฮะ
กล่องนม
อ่าถูกต้อง ฟังน้องก็ได้อ่าวิธีน้องดาอ่ะช่วยกันลูก ติ๊กตอกติ๊กตอกอะไรอย่างเอ้ย
น้ำผลไม้
อ่าถูกต้อง อ่ะน้องดาแล้ว อะไรอย่างเอ่ย
อืม
ติ๊กตอกติ๊กตอก
คลื่นสึนามิ
อ่าหน้าเออคือสึนามิน้ำ ก็ น้ำก็ได้ คลื่นก็ได้อ่ะ อ่าไปดีน้องดาแล้วใจ อะไรเ
ตึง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  จะขุดดิน
นะ
ดิน
เอออ่ามีแป๊บหิน ถูกต้องโอเค เอามาทำหัวใจกันลูกมา เดี๋ยวนอนแล้วปะ2 ทุ่มจะครึ่งละ เอาน้องนะ
มาแล้ว ไอดีมาทำหัวใจให้ แม่เร็วมาทำด้วยกัน
ไม่เอามาทำหัวใจก่อนยังไงก็
ดีเออ อืม
เอาหันหน้าน้องนิ้นน้องหน้าน้องดาด้วยกันลูกหันหน้าน้องดาด้วยกัน
เอาคู่กันเนี่ยหัวชนกันสิแล้วก็มือไขว้ให้สวยๆอ่ะ
เอาหัวชนกันเนี่ยเอาหัว
ให้เป็นรูปหัวใจอ่ะ
ง่ายดีอะพี่ดินง่ายดีนั่งดีๆเอาหัวง่ายดีนั่นมันแม่นละ
อ๋อดาดึงหัว
นะเอาหัวมาใกล้พี่ดินกับลูกแล้วก็เอามือแกว่งกันสองข้างเอ๊ะกับลูก หัวแม่ง่ายดีนี้แน่น้องดายิ้มหน่อย ง่าย มาน่าฮักละเรื่องนิสัยมาน่าฮักละมาเอานะ
ดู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 
ยิ้มหน่อย
เอาเนี่ยดีๆนะ
จะเอาหัวมาเกี่ยงกันแน่น้องดาก็เอามือข้างนี้มาเกยกับพี่ดินไงเออนั่นแหละ ยิ้มหน่อยค่ะน้องดินขยับมา ขยับมากล้องหน่อย น้องดาขยับมาตรงนี้หน่อยขยับมาขวามือน้องน้องดาหน่อยโอเค
หัวมือ
เอา นอนรับฝันดี Good night มันก็
Good night. Good night.
ใครหลับที่หลังโดนผีหลอก
<laughs> เฮ้
ไหนไหนทำผีหลอกป้าดิก่อนไปอ่ะใครจะทำน่ากลัวกัน เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาทำผีหลอกกันเล่นเกมก่อนนอน ดูดิใครจะทำสยองกว่ากัน
อ่า
อ่าอันนี้อะไรอันนี้ผีค้างคาวเหรอ่ะ
น้องดาเล่าไหน หือ
วิส้มมะนาวตก ยื่นมือไปเก็บ
อืม นั่นน่ะ
ไหน
แม่นาคพระโขนงซะด้วย
แม่นาคเหรอ
ไหนไม่เห็นจะยาวเลยเอื้อมไปอยู่ข้างกล้อง ไม่เห็นจะยาวเลยมือสั้นๆแหนเอื้อมมาอยู่ข้างกล้องเนี่ยนะ
มะนาวเหรอ
ไหนมีมุกอะไรอีกไหนมุกผีหลอกอะไรอีกอ่ะ มาดูดิจินตนาการเป็นมีอะไรบ้าง
และนี่แหละ คือผีกระสือ
อ๋อไหนอ๋อแสงอันนี้มันแสงไฟฉายเนี่ย
ไอ้เหรอ อ๋อ
จะสื่อตรงไหนนะ
อะไรอ่ะ เอามาพี่ดินบ๊ายบายกันลูกปะ
เสร็จได้ยังอ่ะ
พี่ดินมาบ๊ายบายลูกน้องดามาบ๊ายบายกันลูก
ได้แล้ว
บ๊ายบายนอนรับฝันดีจุ๊บ
อ่า
น้องดารอไปไหนลูก
อันดาจะบอกว่าปากแป้งหลอกผีอ่ะ
ดิน
ครับ
อย่าดื้อนะลูกแล้วก็ มีอย่างต้องแบ่งกันเล่นดีๆนะอย่าหวง แต่ต้องช่วยกันรักษาของ รับผิดชอบของเล่นจะได้เล่นได้มันเหมือน
อยู่กันแบบธรรมชาติ สมถะ
เป็นพี่น้องกันไป
ไม่ต้องแข่งแย่งชิงดีกันไม่ต้องอิจฉากันอ่ะ
มี
แบ่งปันกันอ่ะเข้าใจป่ะ มีน้ำใจกันเล็กน้อยอย่าไปถือสากันปล่อยวางปล่อยไปปล่อยผ่าน
มีอย่างก็ขอโทษ
อยู่ให้มันสบายๆทุกอย่างมันเป็นอนัตตาหมดอ่ะ
ที่แบบ
สุดท้ายทุกอย่างมันก็ว่างเปล่าอ่ะไม่มีอะไรเกิดขึ้น เข้าใจป่ะ
ขอโทษถ้าเป็นนิสัยอะไร
ครับ
จะรวยหรือจนเป็นคนดีดีกว่าสุดท้ายก็อนัตตาหมดอ่ะ
น้องดาอยู่ไหนลูก นอนเนี่ย
ลาล่าครับ
ครับโอเคบ๊ายบาย อ๋อแบดเหลือกี่กีดอะไร
32
มาส่องน้องดาแล้วพอแล้วส่องน้องดาดิ ยิ้มหน่อยดิ น้องดาอยู่ไหนอ่ะ รับอีวาไปใส่
โอ้ยยายเลย
อ้าวน้องดา
แบตหมดแล้ว
น้องดารับยัง
ผมเล่นซะแบตหมดเลย แบตเกลี้ยงแล้วเนาะ ไหนแล้วคุณยายคุณยาย
หนูยายอยู่ข้างๆน้องดาบ๊ายบายก่อน แม่ไว้เจ้านะ เอารับเร็วอ่ะ รับแล้วเหรอ
ก็แบตหมดแล้วไง
อ๋อ
เล่นจนแบตเกลี้ยงเลย
อ๋อแบตหมดละไปชาร์จแบตก่อนแด
เออ ก็แบตหมดแล้วเหลือขีดเดียวไงน้ำอบเล่นซะแบตหมดเลย
<laughs> โอเคชาร์จแบตก่อนเด้อพรุ่งนี้ค่อย
ชาร์จแบตเดี๋ยวเขาจะได้เล่นพรุ่งนี้ต่อ
เอาไปดินมาไปนอนเนี่ยนะลูกปะ น้องดายิ้มก่อนน้องดาบ๊ายบายป้าก่อนลูก
ส่งจุ๊บก่อน
น้องดาจุ๊บป้าก่อนเร็ว น้องดา จุ๊บจุ๊บก่อนส่งจุ๊บน้องส่งจุ๊บก่อนแล้ว <laughs> หนูน้อยวาย นอนได้แล้วลูกปะ งอแงหาน้องดานะ ได้
ไปเก่ามันนะท้าแหวกกันแค้ม
ไปนอนได้แล้วลูกปะ เอาไปแล้วนะเนี่ยเราทายา หลานเนี่ย